อะไรนะลูก ฮะไหน อ๋อตกใจ ปูไต่ใช่ไหมที่ตกใจ ยายฟังไม่ค่อยถนัด เสร็จแล้ว ผมมีหลางามแล้วคุณนะ เห็นผมมีหลาบ่จ้า คุณนะโอ้ยมาเบิ่งข้างหลังเนี่ยคุณโอ้ย พี่น้องเอ้ยคุณนะผมข้างหลัง คุณนะ คุณนะสวย เต้นหอมนี่นะเฮิรนนะเฮิรนนะเฮิรนนะติงติงนะดิงดิงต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 ะนะดิงดิงติง มึงข้างหน้าได้ป่ะนี่ มึงข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าเป็นยังไงเนี่ย ว้ายข้างหน้าว่าผู้ให้แค่นี้ไหมโอ้ยข้างหน้าไหมพี่น้อง พูดน่ะ พูดน่ะ พูดน่ะหลานสาวข่อยแม่ พูดน่ะ อันนี้น้องเพชรมณี เพชรมณีนะคะสวัสดีค่ะ ชุดสวยไหมคะอันนี้ป้า อันนี้แม่แม่แนนซื้อให้ อ่ะคนนี้ คนนี้อาบก่อนนะคะ ดูข้างหลังคนนี้นะคะ นี่น้องเพชร โอนิพลอยอินทรมณี เนี่ยคนเนี้ย ชุดสวย ผมม้ายาวอีกแล้วนี่ ยายจะได้ตัดผมให้แล้วนี่ มึงข้างหลังพี่น้อง ข้างหลัง ผมข้างหลังเขายาวเด้ นะ นะ ผมสวย สวยมาก แดง นี่คนเด้อดึงเด้อดึงเด้อดึง เสร็จแล้ว หนูเสร็จแล้วนะคะหนูอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ไปนอนแล้วนะคะให้คุณตา ให้ตาไปกวยตีมันนี่ ไม่ใช่ละคน นั่นละน้องเพชรไม่ใช่ละเพชรอยู่นี่พ่ออยู่นี่ ไหนลูกไหน
อ๋อ เลยเลย
นี่ได้ใจอ่ะฮันข้าเจ้าถามเขามา อ่าบำรุงสมองจากคุณยายนะคะคุณยายส่งมาให้
ไปเลย
มาสองขวด
น้องเพชร
จะให้กินทุกวันวันละสองจุดห้าซีซีนะคะนี่
น้องเพชรจ๋า น้องเพชรเอานี่มานี่
ยายจะให้กินแล้วลูก มานี่ไงตาทำนมยังนี่
มา ยังเลย เดี๋ยวตาทำให้ ปวดอยู่ไหนเนาะ
เอาขวดใหม่เลยค่ะ เดี๋ยวได้ยายเอากินยาให้กิน วิตามินให้กินก่อน
เอาไม่เอา เอาไม่เอา ได้ยินว่าไม่เอา เอาไหม
เอาลูกอ่ะ ทำยังไงทำยังไง อ่าน้องเพชรนะคะ
จะปีนขึ้นไปไหน
อือหืออร่อยไหมคะ
คำพลอย
อร่อย อร่อย มาพี่พลอยมา พี่พลอยกิน พี่พลอยพลอยกินนะคะ อึ๊บอืมอร่อยไหมคะ อืมอร่อยมากเลย ตา จ้า เอามากินรอลูกรอ เจอจริงจริงแล้วก็เตะจริงจริง ไหนลูกมา ทางนี้ค่ะ ทางนี้ค่ะคนสวยของยายคนสวยของยาย คนสวยของยายครับ โอ้ยอุ้มสิว่าไหวเหรอพี่น้องอุ๊บ นี่ รอนะคะรอที่นอนให้เสร็จก่อน
แรงมากเลยละ
รอที่นอน หื
แรงมากเลย
ก็อยู่ในตะกร้าในนี้เอามาใส่มันอยู่ในห้องเก็บของ อ่าเขาเอิ้นว่าอหย่างบุ
ยังไม่ได้ตีวิตามินขาดจังหน่อย
บ่สมองบ่สมองสิเกินโพด เผาแล้วกินบ่ได้ ขอบคุณดาวสิบดวง อะไรเลยบุซาน่า ซาน่าส้มรสส้ม เขากินง่ายนี่เขากิน เอา ดาก <laughs> ดากยูทูบเบอร์ นอนแล้วนะ จะนอนแล้วนะ จะนอนแล้วนะคะ นอนไหม นอนไหม ไม่ ว้ายไม่จังได ตาก็สิเหมือนบ่ขึ้นหรอ ตาตีห่า สิมาไหม่มาเมยอหย่าง บิดตาข้างนี้ตาข้างงอกนะผ่าเปียก โอเค เสร็จแล้วส่งสัญญาณนะที่นอนอ่ะ แมนม้อยถือครูเขาเกิดมาเป็นทั้งสี่เด้ <laughs> สวย ชุดนอนนะคะนี่ แล้วแล้ว พากันกินข้าวแล้วก็พากันไปออกกำลังกายเต้นอยู่กับตาผมว่าให้ได้ลงเดี๋ยวสิลงคลิปให้เบิ่ง มื้อนี้คลิปบักหลายค่ะ คุณยายแตนคุณตาของเพชรน้องพลอย สวยค่ะขอบคุณค่ะคุณแนนน้องแนนปอปลาตากลมน่ารักค่ะอะไรลูก มื้อนี้ลมดีดี แต่ก็บ่ถือว่าร้อนว่าแดด เป็นอากาศดีๆจังไดบุ เจ้าเบิ่ง มันเป็นอากาศ ครึมๆ ไปไปนอนลูกไป ไปนอนนะคะ ไปเอเอใครจะหลับก่อนกันนะ ไป เอเอ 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 มาคุณตาเอาคนละคนไปก่อนเดี๋ยวให้ยายนอนไปกวย มา อิจฉาคอยบอพระเจ้า
ตลกไปนอนปะ
นอนค่ะไปคนละคน นอนนะคะ ไม่ไม่ไม่ไปด้วยกันไปด้วยกันปะฮึบนั่นเห็นไหม
ตาอุ้มไป จะเดินเองเดี๋ยว
ไปลูกมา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 เลยมาเลยตา
ตาอุ้มไหม
มาลูกมามามา
เดินเอง มา
มา
เดินเองก็เดิน
มาเดินมา เดินหลอกพ่อรู้อยู่ว่าโทรทัศน์น่ะต้องปิดเลย ถ้าไม่ปิดไม่เอาหรอกไม่มาหรอกคนนั้นน่ะ ปิดโทรทัศน์เลย ปิดโทรทัศน์เลย ใส่อูดว่าได้โดนนี่ใช่ไหม นอนเลยเพื่อนนี่ หอมไหลคง มึง มึงหน้าตาคนเนี่ย มึงหน้าตาคนกินนมเนี่ยพูดน่ะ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 พี่น้องพี่น้องมาหอมตาคน หอมไห้เด้อพี่น้องเด้อให้หอมไห้ ให้หอมไห้เด้อ หอมไหล หอมไหล หอมไหลหูไหล อีหล่าหูเด้อ พูดน่ะโอ้ย อีหล่าหูเด้อพูดน่ะหมองบอลมึงเนี่ย อุ้ยอีหล่าสินอน เอเอเอ เอเอ เอ เฮ้ยดีหลายบอกนอน พูดน่ะ พูดน่ะ เฮ้ยน่ะพูดน่ะจุ๊บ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 ไป โอ้ยมันนอนนี่หล่ะว่าดีแท้ พูดน่ะ ขึ้นอ่า
อืมอืมอืม
เฮิมเทิมเทิม
อืมอืม
เอ๊ะ คือเดือดซื้อหัว
คนนอนไหนก็ใส่ชุดงามเจ๋
หลาสินอนนี่ หลาสินอนแล้ว
ได้ ขนาดชุดนอนกับสั้นมี ชุดเที่ยวอยู่ซ้ำเดียว
สิเที่ยว
นอนนอนไปพาไปเที่ยวขึ้นเที่ยว
คอยโดมไร้ดังคอยวึกบ่ละล่ะ <laughs> น่ารักมากดูทุกวันขอบคุณค่ะ ตากวยคนนั้น คนนี้ยายที่กวยว่ามันก็สิรับแล้วนะ ยายยายสีนวลเห็นไหม น้อยก็ไปโรงเรียนแล้วไปโรงเรียนก็สิบ่ได้มานอนอูแล้วไปนอนโรงเรียนแล้ว